ดวงชะตา ราศีกันย์ ประจำเดือนมิถุนายน 2567 ภาพรวม เดือนมิถุนายนนี้ชาวราศีกันย์ เตรียมรับโชคลาภ เงินทองไหลมาเทมา ชีวิตก้าวหน้าแบบก้าวกระโดด แม้จะมีอุปสรรคบ้าง ก็จะได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือ การงานราบรื่น ความสัมพันธ์ดี สุขภาพแข็งแรง แต่ต้องระวังเรื่องคำพูดและการเดินทาง คำแนะนำ พูดจาด้วยความสุภาพ ระมัดระวังคำพูด อดทนอดกลั้นใจเย็นๆ มุ่งมั่นตั้งใจทำงาน กล้าแสดงออกมั่นใจในตัวเอง ดูแลสุขภาพ ทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ทำบุญสร้างกุศล ด้านการงาน งานที่ทำอยู่จะประสบความสำเร็จ มีโอกาสได้โชคลาภ มีเกณฑ์ได้เลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับมอบหมายงานสำคัญ ควบคุมอารมณ์ให้ดีใจเย็นๆ พูดคุยด้วยความเข้าใจ ระวังปัญหาความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน พัฒนาตัวเองใฝ่หาความรู้อดทน อดกลั้น ด้านการเงิน มีเกณฑ์ได้โชคลาภแบบไม่คาดคิด เงินทองไหลมาเทมา มีโอกาสลงทุน หรือเริ่มต้นธุรกิจใหม่ วางแผนการเงินเก็บออม ใช้จ่ายเงินอย่างมีสติ ด้านความรัก คนโสดมีเกณฑ์เจอคู่ครอง คนมีคู่ความสัมพันธ์ดีขึ้น โรแมนติก ใจเย็นๆ พูดคุยกันด้วยความเข้าใจ ด้านสุขภาพ ระวังเรื่องสุขภาพจิต เครียดน้อยๆ พักผ่อนให้เพียงพอ ทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ระวังอุบัติเหตุระวังการเดินทาง ขับขี่ด้วยความระมัดระวัง ทั้งนี้ ดวงชะตาข้างต้น ผลลัพธ์เป็นเพียงคำพยากรณ์เบื้องต้นเท่านั้น ที่แท้จริงอาจแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับกรรมเก่าปัจจุบันและวิบาก